ท่านผู้ชมที่ใช้สายน้ำพุ่งอยู่นะครับ ก็ดูความแรงของน้ำครับ ว่าความแรงของน้ำนี่พุ่งไกลแค่ไหน นี่ครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ เริ่มโตแล้วนะครับนี่ ผักกาด หลุมใช้ผักกาดกวางตุ้งดอกครับ นี่ครับให้ดูสีสวยเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับเช้าวันนี้ก็พาท่านผู้ชมเข้าสวนอีกเช่นเคยครับ ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปช่วยกันผักกาดกวางตุ้งดอกที่ผมได้หยอดแบบเป็นหลุมนะครับเร่งปุ๋ยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูนะครับว่าเขาจะเติบโตมากน้อยแค่ไหนนะครับคลิปเร่งปุ๋ยผมก็ทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็จะมา รดน้ำผักกาดกวางตุ้งดอก แล้วก็ผักขี้หูด ที่หยอดเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ เทคนิคดีๆนะครับ คลิปนี้ครับท่านผู้ชมที่ไม่ได้ชมคลิปก่อนนะครับ ก็ชมคลิปนี้ให้จบนะครับ ว่าเรามีเทคนิคดีๆอย่างไร การปลูกผักอย่างไรหยอดหลุมอย่างไร ให้น้ำอย่างไรนะครับ ตามไปดูครับ มาถึงแล้วครับ แปลงผักกาดกวางตุ้งดอกที่หยอด แบบเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ มารดน้ำตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ 6:30 น.ครับ เราเว้นวันรดน้ำนะครับ เช้าเย็นครับ ดินก็จะได้ชุ่มฉ่ำอยู่ตลอด ก็รดน้ำ ด้วยเทปสายน้ำพุ่ง ที่ผมได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมหลายๆ คลิปนะครับ แบบ3รูครับท่านผู้ชมนี่ครับ มาดูการออกของเขาครับนี่ครับ จะออกแบบ3รูแบบนี้นะครับ ผมก็จะดูดน้ำจาก ปั๊มขึ้นมานะครับไปดูปั๊มน้ำของผมครับ ครับคลิปนี้จัดเต็มเลยนะครับ ปั๊มน้ำของผมว่าจะมีกี่แรงกี่นิ้วกันนะครับท่านผู้ชมก็ดูคลิปให้จบนะครับ วันนี้ก็จะ บอกสาระความรู้ดีเต็มคลิปเลยนะครับ นี่ครับปั๊มน้ำของผมก็เป็นยี่ห้อ มิซูโรมา2 นิ้ว 2 แรงนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปคลิปก่อนหน้าโน้นนะครับ ราคาประหยัดครับรุ่นนี้ ก็ใช้ดูด น้ำจากสระขึ้นมาครับ ท่อดูดนี้ยาว8 เมตรนะครับจากสระขึ้นมาแล้วก็ ปล่อยออกมาตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นแป๊บ2 นิ้วนะครับ ก็ใส่บอลวาล์วตรงนี้นะครับ1ตัว ใส่บอลวาล์วตรงนี้1ตัวนะครับเพราะว่าเราต้องแยกเป็น2ทางนะครับ ป้องกันน้ำทะลักไปนะครับครับตรงนี้ก็เป็นแปลงผักขี้หูดครับก็ใช้เทปสายน้ำพุ่งเหมือนกันนะครับ แบบนี้ เราก็แบ่งรดนะครับ เราดูความสูงของน้ำว่า พุ่งไกลแค่ไหน ถ้าพุ่งไม่ไกลเราก็เปิดทีละ 2-3 เส้น พอครับ อยู่ที่แรงดันของปั๊มน้ำครับ นี่ของผมตอนนี้ก็ เปิด 6 เส้นนะครับ นี่ครับ 1 เส้น 2 เส้น 3 เส้น 4 เส้น แล้วโน้นอีก 2 เส้นนะครับ เป็น 6 เส้น ทุกเส้นจะมีบอลวาล์วแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ ไปดูผักกาดกวางตุ้งดอกที่ผมได้หยอด เป็นหลุมเป็นหลุม ผู้ชมก็ใช้วิธีนี้ ไปทำกับแปลง ของท่านผู้ชมได้นะครับ ผมได้เร่งปุ๋ยไปรอบแรก ไปแล้วนะครับ วันนี้มาอัปเดต ถ้าหลุมไหนออกมาเยอะนะครับ เราก็จะถอนออกให้เหลือประมาณ 6-7 ต้นพอนะครับ อีกประมาณสัก 2-3 วันเราก็จะมาถอนออกครับ ต้นที่ถอนออกเราก็นำไปแกงได้ครับ ถอนออกใส่ตะกร้า แล้วก็ เอาไปแกงเป็น ผักกาดอ่อนครับ อร่อยเลยนะครับ สายน้ำพุ่งก็จะพุ่งแบบนี้ครับท่านผู้ชมดูครับ เปิด 6 เส้น ได้ความแรงขนาดนี้ครับ ท่านผู้ชมที่ใช้สายน้ำพุ่งอยู่นะครับ ก็ดูความแรงของน้ำครับ ว่าความแรงของน้ำในพุ่งไกลแค่ไหน ถ้าความแรงของน้ำพุ่งมาไกลเราก็เปิดทีละเส้นก็ได้ครับ ถ้าปั๊มน้ำแรงไม่พอนะครับ ของผมนี้ก็ 2 นิ้ว 2 แรง ก็เปิด 6 เส้นครับ ถ้าเปิด 5 เส้นก็พุ่งไกลกว่านี้อีกนะครับ นี่ครับให้ดูสีสวยเลยนะครับ ก็เป็นแปลงผักกวางตุ้งดอกแบบหยอดหลุมครับ นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นผักขี้หูดครับ ก็เร่งปุ๋ยพร้อมกับ ผักกวางตุ้งดอก ก็หยอดหลุมเหมือนเดียวกันนะครับนี่ครับ โตๆแล้วนะครับ นี่ข้างหน้านี่ หยอดก่อนนะครับ โตแล้วนะครับ แถวหน้านี่นะครับ แปลงหน้านี้หยอดก่อนประมาณ 10 วันนะครับ ครับพอโตแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ผักขี้หูดหรือว่าวาซาบิเมืองไทยครับ แล้วก็แปลงที่ได้ขายแล้วก็มีนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ พาไปชมแปลงที่ได้ขายนะครับ ตอนนี้ก็เก็บกันอยู่ครับ เก็บเมล็ดกันอยู่นะครับ หลายคนช่วยกันนะครับ ไปดูกันนะครับ นี่ครับ แปลงนี้ก็โตแล้วนะครับ พร้อมเก็บเมล็ดขายแล้วนะครับ ก็ช่วยกันเก็บแบบนี้ครับ นี่ครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เมล็ดผักขี้หูดนะครับ ตอนนี้ก็ ปลูกรอบๆสระ เป็นคันสระนะครับ ไม่ให้พื้นที่ว่างก็ปลูกไปเลยครับ ช่วยกันเก็บตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ อากาศไม่ร้อนครับ หูดที่ปลูกไว้ พร้อมเก็บเมล็ดขายแล้วนะครับ ตอนนี้ผักขี้หูดหรือว่าวาซาบิเมืองไทย ก็มีราคาสูงพอสมควรนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดมากครับ มีเท่าไหร่ไม่พอขายครับ
นี้นะครับ
ปลูกง่ายๆครับ เราค่อยเจาะหลุมเจาะหลุมแล้วก็หยอดเมล็ดลงไปนะครับ นี่ครับสังเกตดูดีๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ไถ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นี่ครับดูพื้นที่ครับ แล้วก็มาใช้จอบขุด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  เป็นหลุมแบบนี้นะครับ แล้วก็หยอดเมล็ดผักขี้หูดลงไป แล้วก็ใช้ฟางคลุม หลุม เพื่อให้เขาเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนะครับ แล้วเขาก็จะออก มาครับ ออกมา ถ้าได้สัก 4-5 ใบ เราก็เร่งปุ๋ยรอบแรก นะครับ ปุ๋ยรอบแรกที่ผมได้ทำคลิปลงไปท่านผู้ชมก็ ไปชมคลิปของผมนะครับ ที่ผม เร่งปุ๋ย ผักขี้หูด แล้วก็ผักกวางตุ้ง ดอกแบบหยอดหลุมเหมือนกันนะครับ ตรงโน้นนะครับท่านผู้ชมก็กลับไปชมคลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะปิดปั๊มน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไป ชมที่รดน้ำ เดี๋ยวนี้นะครับ จะมีเบเกอร์ตรงนี้นะครับนี่ครับ เอาละครับปิดปั๊มน้ำก่อน ท่านผู้ชมก็ใช้วิธีนี้ไป ทำกับแปลงของท่านผู้ชมได้นะครับ ประกาศหลุมตรงนี้ ผมก็หยอดหลุมห่างประมาณนี้นะครับ ประมาณ 40 เซนติเมตรนะครับ จากหลุมนี้ไปหาหลุมนี้นะครับ ประมาณ 40 เซนติเมตร นะครับ โดยประมาณนะครับ ระหว่างหลุมระหว่างแถวก็เท่ากันนะครับ กะเอานะครับ 40-50 ได้เลยนะครับ ก็เห็นเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเราเอาหลุมถี่เกินไปนะครับ ต้นของเขาก็จะไม่โตนะครับ ไม่ดอกนะครับ ดอกก็จะออกมาเล็กๆนะครับ นี่ครับ อย่างหลุมนี้นะครับ ผมจะต้องถอนให้เหลือประมาณ 7-8 ต้นพอนะครับ ถอนออกถอนออก ถอนเอาต้นเล็กๆนี่ครับ ใส่ตะกร้าไว้แล้วก็ เอาไปผัดไปแกงได้ครับ ถ้าเป็นแปลง ผักกาดหลุมแบบนี้นะครับ ผมไถแล้วก็ ไถพรวน แล้วก็เอาฟางมาคลุมครับ เอาฟางมาคลุมดินไว้ แล้วก็ใช้ไม้เขี่ยเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไปก่อนนะครับ ใช้เชือกดึงไปนะครับ ดึงไปเพื่อให้หลุมเขาตรงกันนะครับ เขี่ยหลุมประมาณ 40-50 เซนนะครับ ความห่างนะครับ เขี่ยไปแล้วก็ หยอดเมล็ดลงไปครับ กะเอานะครับ ให้ได้ 7-8 เมล็ดนะครับ บางทีมันก็เกินนะครับ ส่วนใหญ่จะเกินครับ ถ้าได้ 7-8 เมล็ดต่อหลุมก็ดีแล้วนะครับ นี่ครับดูอย่างหลุมนี้ครับ หลุมนี้มี 4 ต้น นี่ครับ จะพอดีครับ 5 ต้นครับ หลังจากที่หยอดเมล็ดลงไปนะครับ ผมก็จะใช้ แกลบดิบ มาคลุมเมล็ดของเขานะครับ นี่ครับ ดูแกลบดิบครับ คลุมเมล็ดไว้นะครับ แล้วก็ให้น้ำ แล้วเขาก็จะงอกออกมาครับงอกออกมาใบได้ 3-4 ใบ แล้วก็เร่งปุ๋ยรอบแรกเลยนะครับตอนนี้ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับบางหลุมก็ยังเล็กๆกันอยู่นะครับ บางหลุมก็โตกันแล้วนะครับ ให้น้ำเว้นวันครับ เช้าเย็นก็ให้น้ำแบบ สายน้ำพุ่งเมื่อตะกี้นี่แหละครับที่ผมให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่รู้แล้วทราบแล้วทำได้แล้ว ก็ไม่ดราม่านะครับ ผมก็มีประสบการณ์ดีๆเกร็ดความรู้ดีๆอะไรที่เป็นสาระดีๆก็จะนำ มาเล่ามาบอกให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ ทำได้แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ว่าจะเพิ่มเติมส่วนไหน ว่าสิ่งไหนจะเพิ่มเติมให้ดีขึ้นผมก็ยอมรับนะครับเพราะว่าเกษตรกรนี่ครับ ความรู้ต้องหาความรู้เรื่อยๆครับ แบ่งปันกันไปผมก็ใช่ว่าจะรู้ทุกเรื่องไปนะครับ ถ้าเรื่องไหนผมไม่รู้ผมก็ถามคนที่รู้นะครับ เรื่องไหนที่ผมไม่ทราบผมก็จะ ถามครับ ต้องหาความรู้เรื่อยๆนะครับสิ่งที่ผมได้รู้แล้วก็มีประสบการณ์มา ผมก็ นำมาฝากกับท่านผู้ชมแบบนี้แหละครับ แบ่งปันกันไปครับ เราพี่น้องชาวไทยชาวเกษตรกรด้วยกันครับ ก็แบ่งปันความรู้กันไปเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันไปครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมารดน้ำผักกาดหลุม แล้วก็ผักขี้หูดแบบหยอดหลุม ให้น้ำด้วยเทปสายน้ำพุ่มแบก3รู ก็เป็นที่ชุ่มฉ่ำแล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปสาระดีๆความรู้ดีๆ จากประสบการณ์ของผม ที่นำมาเล่าสู่ ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังรับชม กันนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ